กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะครับ งวดวันที่30ธันวาคม64นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมม้าสีหมอกนะครับม้าสีหมอกงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม บนนะครับ เด่นให้หลัก3รองให้หลัก8นะครับ วิ่งบนนะครับเด่น3วิ่ง3ลูด3นะครับสายวิ่งสายลูดชอบ3งวดนี้จัดกันเลยนะครับท่านผู้ชม31 35 31 35ลองนะครับท่านผู้ชม81 85 81 85นะครับ ล่างนะครับท่านผู้ชมให้หลัก4หลัก7หลัก4หลัก7วิ่งล่างให้หลัก7นะครับเด่น7วิ่ง7ลูด7นะครับสายวิ่งสายลูดนะครับชอบ7งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม45 48 45 48 75 78 75 78นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับม้าสีหมอกนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมคู่โต๊ดบนนะครับงวดวันที่30ธันวาคม64นะครับแอดพัชมนนะครับแอดพัชมนนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก7หลัก9หลัก2หลัก0หลัก6หลักร้อยให้หลัก7หลัก10ให้หลัก9หลักหน่วยให้หลัก2นะครับจับคู่ให้มานะครับท่านผู้ชม70 76 90 96 20 26อีกรอบนะครับท่านผู้ชม70 76 90 96 20 26นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอปพัชมนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับท่านผู้ชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ30ธันวาคม64นี้นะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่30ธันวาคม64นะครับหวยทำมือคู่โต๊ดบนนะครับ หวยทำมือคู่โต๊ดบนนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม12 13 52 53 72 73 12 13 52 53 72 73นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยทำมือคู่โต๊ดบนนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับงวดนี้นะครับ เฮงๆมันๆทุกท่านปลดหนี้ปลดสินทุกคนนะครับกราบสวัสดีครับ